อาจารย์ประจักษ์ชัยเอาจริง สั่งทนายฟ้องอดีตผู้ร่วมงานที่ล่าสุดมีข่าวไปร่วมงานทางฝั่งอาจารย์ไพบูลย์แสงเดือนอดีตสามีเอมิรา เรียกได้ว่ากลับมาเป็นประเด็นดราม่าเดือดอีกครั้ง เมื่อมีหลักฐานสำคัญเป็นเอกสารยื่นฟ้องอดีตผู้ร่วมงานของอาจารย์ประจักษ์ชัย ที่เจ้าตัวมักจะออกมาโพสต์เหน็บแนมอยู่เรื่อยๆ และล่าสุดมีกระแสข่าวออกมาว่า อาจารย์ประจักษ์ชัยสุดทน ส่งทนายยื่นฟ้องเรียบร้อย ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ต้องบอกเลยว่างานนี้ไม่น่าจะเป็นการสร้างกระแสดราม่าอย่างที่หลายๆคนคิด ซึ่งอาจารย์ประจักษ์ชัยก็เคยออกมาเคลียร์ผ่านไลฟ์สดเฟซบุ๊กประจักษ์ชัยไหทองคำว่า ผมไม่เคยทิ้งใครนะครับ มีแต่พวกใจร้อน พวกเนรคุณ พวกหิวแสง อยากเป็นข่าว อยากมีตัวตนในพื้นที่สื่อ มาครับ แหลมออกมาผมจะเล่าให้ ในห้างประจักษ์ชัยกล่าว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ